ผมจะใช้เป็นเหยื่อ สแลทเบท ST นะครับ เป็นเหยื่อตัวใหม่ของค่าย King Frog นะครับ ทันวะ ดูดูแล้วจิบโหด ทุกคนเย็นนี้เราจะมาตีปลาจิบนะครับ แล้วก็เลาะตีปลาป่าไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเหยื่อที่ใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นเหยื่อ สแลทเบท ST นะครับ เป็นเหยื่อตัวใหม่ของค่าย King Frog นะครับ นี่เป็น สแลทเบท นะทุกคน คืออ่างเนี่ยปลาจิบแบบกัดยากมากๆนะครับ ยังไงเราใช้ สแลทเบท ST เนี่ยในการตีจิบนะ ดูดิ เราเรามันจะกัดไหม ไป เดี๋ยวลองไปดูกัน มีเวลาสักสามชั่วโมง ดูครับ เหมือนวันนี้เราจะมีสิทธิ์ลุ้นนะ ผมเห็นปลากัดลูกปลาใต้น้ำแบบฟองท่วมหลายที่เลยนะเนี่ย ทันวะ มันไง ผมเห็นเขากัดอันนั้นนะครับ กัดลูกปลาฟองฟอดเลยก็เลยแบบ ลองนั้นดูครับ ลองขับไกด์ไปตีดูโดนเฉยเลยทุกคน ยกเลยดีกว่า ตัวไม่ใหญ่นะครับ ไซโลเอง โอเค จิบยามเย็นเลยกับ สแลทเบท ST ของค่าย King Frog นะครับ ถ้าเขากัดลูกปลาแล้วฟองขึ้นทุกคน เตรียมตีได้เลยนะ แบบหันหัวมากัดเลยนะทุกคน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ตอนนี้เก็บไว้ก่อน ไป มีเวลาอีกนิดหน่อย เหมือนนูนตามมา ดูดูแล้วจิบโหด ใช่โหลอีกแล้ว นั่นไง ใช่ทุกคน ไซส์นี้กำลังแว้นครับ พอไม่มีลมนี่กัดแบบ โอ้โห ยังเยอะทุกคน มา เดี๋ยวขอ ยกหน่อยนะ สู้ดีจริงๆนะ อีกหนึ่งแต้มทุกคน โอเค อุ้ย ตัวที่อ้วนดีเหมือนกันนะครับ สแลทเบท ST นะครับ ของค่าย King Frog นะทุกคน ตีพุ่งตีไก่ดีเหมือนกันนะครับ คือผมเจ็บข้อมืออยู่แต่ว่ายังตีอยู่ตัวนี้ยังพุ่งนะครับ เราไม่ต้องแบบเน้นใช้แรงเลยนะฮะ นี่ทุกคน สีเขียวนะครับ ตีพุ่งตีไก่ต้องยกให้ สแลทเบท เลยนะครับ มันเหมือนใบพัดเขาช่วยแบบส่งไปด้วยนะครับ ส่งเหยื่อไปด้วย